สวัสดีครับ สวัสดีคุณดี สวัสดีคุณวรรณา แล้วก็สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิป วันนี้ผมหมอเอครับ หมออาถรรพ์พื้นบ้านก็ขออนุญาตดูดวงโพสต์ไว้ คุณวรรณาเป็นคนแรกตามที่เราโพสต์กันไว้ว่าดูคนเดียวนะ คุณคุณวรรณานี่ก็ถือว่าเรามีวาสนาต่อกัน อนุญาตขอขอดูดวงเลยนะครับ คุณวรรณาที่ถามมาเรื่องของคู่ครอง ว่าจะกลับมา ดีกันเหมือนเดิมไหม ต้องตอบได้ว่าตอนนี้ก็น่าจะยังก่อน แต่ว่ามันก็มีวิธีนะ อันดับที่หนึ่งเราปรับปรุงก่อนเลยในดวงของเราเราเป็นคนแข็งกระด้างสักนิดนะ แล้วก็น่าจะปรับปรุงสักหน่อยนะให้ให้ลดความอ่อนให้ความแข็งเนี้ยลดลงแล้วก็เพิ่มความอ่อนเพิ่มไปนะแล้วก็เพิ่มความหวานหน่อย การการพูดการจาอย่าห้วนเสียทีเดียวนะครับ อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง เรื่องเหตุในดวงของเราเนี่ยมันจะมีเหตุซ้ำซ้อนเรื่องของการคู่ครองมีปัญหาเนี่ยตลอดนะ คราวนี้เราจะทำยังไง อาจารย์ให้เราไปตรวจสอบดูก่อนนะครับว่าตอนประมาณสองขวบกับถึงสามขวบเนี่ยเราไม่สบายหนักไหม นะเราอยู่กับคน แก่คนหนึ่งไม่เป็นย่าก็ยายเลยแหละ แล้วคนแก่คนนี้เป็นม่ายด้วย นะลองไปถามดู ว่าเป็นอย่างนี้ไหม ถ้าเป็นแบบนี้อาจารย์สันนิษฐานว่าเราเนี่ยป่วยหนักตอนนั้นเขาก็เลย พูดขอลาภขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทำให้เราเนี่ยพอถึงเวลา อายุเลยยี่สิบปีกว่าปีมาเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของคู่ครอง พอแต่งงานปุ๊บก็มีปัญหาเรื่องคู่ครองทันทีนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้บวชให้เขานะครับ อันนี้ วิธีแก้ก็คือจะต้องไปบวชก่อนหนึ่งครั้ง แต่ไม่ใช่บวชตอนนี้นะ ก็คือต้องไปบวชช่วงนู้นเนี่ยสี่สิบกว่าๆนั่นแหละ ประมาณสี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ควรจะทำการบวช แต่ว่าก็ควรจะทำการลำเลิกบอกกล่าวให้เรียบร้อยนะครับ ไอ้วิธีลำเลิกนี้ถ้าไม่เข้าใจก็แอดไลน์อาจารย์มา อาจารย์มีหนังสือให้ลองไปทำตามได้นะครับ แล้วไปตรวจดูก่อนว่าเราเป็นแบบที่อาจารย์แนะนำไหม ว่าเขาป่วยแบบนี้แบบนี้อยู่กับคนแก่แบบนี้ไหมนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ น่าจะเข้าข่ายตามที่อาจารย์พยากรณ์ไปนะครับ เราเลิกกับแฟนก็ตั้งแต่ปีที่แล้วมีมือที่สามมาเกี่ยวข้องนะ ก็เอาเป็นว่าเราก็รู้อยู่แล้วอันนี้อาจารย์จะไม่พูดต่อ แต่วิธีแก้มันจะเป็นวิธีนี้ทำให้เราสามารถกลับมา คืนดีกันได้ ครอบครัวก็กลับมาดีได้ นะ ก็จะได้ครอบครัวอบอุ่นเหมือนเดิม นะทีนี้วิธีแก้ก็ขอ พยากรณ์แบบให้เราทราบถึงวิธีแก้เลยแล้วกันนะ อันนี้คือวิธีแก้ ถ้าหากเราสงสัยยังไงก็ให้ให้ทิ้งคำถามไว้ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยมาตอบอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะอันนี้เราอาจจะ ไม่ยังไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองไลน์มานะครับ ขอบคุณครับนะ แล้วค่อยพบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ